สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ ค่ะมาพบเจอกันนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางตัวเลขของปู่โคราชนะคะเนอก15 FC แฟนคลับทางช่องไปติดตามนะคะ เพราะว่าแนวทางของปู่นะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะ รอเขาไปติดตามรับชมกันว่าปู่สิได้ฝากตอนตองวดเป็นตัวใดนะคะ แนวทางสิถูกอกโดนใจบอนะคะเนาะ ค่ะสำหรับ FC แฟนคลับเขามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะ แนวทางจากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่สนใจอยากสั่งครีมนะคะก็ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้นะคะเนาะ เอาค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ ไปรอติดตามรับชมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ รอไปการนมัสการปู่อยู่ที่วัดกันเลยค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
ค่ะเอา FC นะคะ มาแสดงความยินดีนำปู่นะคะเนาะ
ครับ
ปรับกล้องขึ้นอีกเนี่ยมุมกล้อง
ไหน
ล่มนะคะ FC เนาะ
ลม
อันนี้นะคะ
ล่มซาคนหลายใจ
เขาทั้งสองสูตรเลยเด้อ FC นะคะเนาะ ของปู่นะคะ อันนี้เป็นเลขลับนะคะ เลขลับนะคะ กับเขา05นะคะ เลขลับเขา05ตัวเน้นเลยนะคะ อันนี้โค้งสุดท้ายนะคะ ที่มาตามนำปู่นะคะ คนละสูตรเด้อค่ะสองสูตรนี้นะคะเนาะอันนี้เป็นสูตรธรรมดา
ครับ
อันนี้เป็นสูตรเลขลับ
สูตรฝั่งขวามือนี่เป็นสูตรเลขลับ ฝั่งซ้ายมือนี่สรุปโค้งสุดท้าย
สูตรธรรมดามาทั้งสองเลยเนาะปูเนาะ08กับ05นะคะ FC
เลขลับสูตรที่สามนะ
ค่ะมื้อนี้ปู่สิฝากตอนเป็นสูตรได้ค่ะ สูตรธรรมดาคือสูตรลับปู่
เอาสูตรลับไปก่อนก็ได้
เอาสูตรลับว่าสันปูว่าเอาตามสูตรลับเด้อค่ะ FC
ผู้ใดมักพอได้หาลอตเตอรี่ท่าน
ค่ะ
มักแล้วปู่ FC คอมเมนต์มาหลายได้สูตรลับของปู่โคราช
ผู้ใดมักพอได้หาลอตเตอรี่
ค่ะ เอาสูตรลับไปก่อนนะคะ FC
พอได้หาลอตเตอรี่ทัน แต่ยังบ่เน้นให้เด้อ
ว่าปูว่ายังบ่เน้นให้
ชุดเต็มมาปู่
สูตรเตรียมไปก่อนแล้วค่อยมาสรุป
ค่ะ
ครับ
เพราะเลขพอจะออก
ครับแม่นครับเอาชุดเต็มนะครับฝากตอน
อ่ะ
FC ไปก่อนนะครับ
ผู้ใดว่าหลายต้องรอฮอดโค้งสุดท้ายนะคะที่ได้โตน้อยๆแคนๆนะคะ เนาะเพราะว่าอันนี้ย้ำว่าเป็นคลิปต่องวดอยู่นะคะ ยังเป็นชุดเต็ม
ปวดหัวแล้วเขียนผิดด้วย
เนี่ย <laughs> ผู้กับว่าสำบายปานใดเด้อค่ะ FC
อากาศเปลี่ยนในที่อากาศ
อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเนาะ
เลขลับสูตรสาม
ค่ะ
สูตรสาม
สูตรลับ
มีห้าสูตร สูตรสาม รับ
ผู้ใดตามสูตรลับก็ตามสูตรลับเด้อ FC ผู้ใดตามสูตรธรรมดาก็รอไปก่อนนะคะ เพราะว่า เจ้าบ่ามาติดตามของปู่นี่คือมาเอาสองสูตรนะคะ จะมีสูตรธรรมดาแล้วก็สูตรลับเนาะ แต่ว่าเขาทั้งสองสูตรเลยค่ะ FC น่าติดตามนะคะ
นับหนึ่งสองยังบ่มา
มื้อนี้ปู่สิให้สูตรลับไปซะก่อนนะครับ
เอาสูตรสามก่อน
ค่ะ
สูตรลับสูตรที่สาม
เลขลับ
บนล่างเด้อ
ค่ะ
บนล่าง
เราเบิ่งนำกันนะครับ FC
อืม
ปูเฮ็ดให้แบบเก่าเลยเนาะปูเนาะ
อืม
ตอนแรกเอาเป็นชุดบนล่างแล้วก็ปูก็สิมาแยกบนล่างให้อีกนะคะ FC ค่ะคือกันกับงวดที่แล้วนะคะเพราะว่างวดที่แล้วก็สิเป็นปูสิเฮ็ดออกมาเป็นชุดเต็มบนล่างแบบนี้นะคะแล้วปูก็มาแยกบนล่างให้อีกนะคะเนาะ มารอลุ้นนำกันนะคะปูสิคัดออกมาให้เป็นแบบนี้นะคะ FC เพื่อว่าเราสิได้ซื้อง่ายบนเป็นบนล่างเป็นล่างไปเลยเนาะค่ะ
อืม
ประหยัดต้นทุนไปหลายนะคะ FC เดี๋ยวฉบับจะสิเขียนตัวใหญ่ๆให้เด้อค่ะให้ครูเขียนแล้วก่อนนะคะเนาะ เอาค่ะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ ครับ อันนี้เป็นเลขลับสูตรที่3นะคะเนาะค่ะเข้าไปนะคะอันนี้ยังย้ำว่าเป็นชุดเต็มอยู่เด้อค่ะ FC นะคะปูยังบ่ทันละคัดละเน้นให้นะคะเนาะอันนี้เป็นชุดเต็มบนล่างนะคะ ชุดเต็มบนล่างนะคะบันปูก็เลยเอาตัวนี้นะคะตัวนี้มาแยกออกนะคะเนาะ มาแยก บนเด่นนะคะ5กับ6นะคะบนเด่นไปที่5กับ6นะคะก็มี75 85 25แล้วก็15นะคะเนาะล่างเด่นไปที่6 8 2นะคะก็มี2 4 2 9แล้วก็25อ่ะปูแสดงว่ามีติดแค่2แสดงว่าเด่น2บ่คะเนี่ย
เลขสูตรอมตะมีแค่นี้
เด่น2เลยเนาะวงกลม2เลยค่ะผู้ใดมักวิ่ง
เมื่อคืนว่าจะคำนวณปวดหัวเลยบ่คำนวณ
บนเนี่ยค่ะปู
หลาย
มักหยังค่ะ
บนดับห้า เหลือหกตัวเดียว
มื้ออื่นนี่ว่างบ่คะนี่ ฉันหนูเอาบุจันทร์บุญเฮียนแหมจ้ะ
เอาค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะบนเด่นไปที่6นะคะมี6 9 6 4 6 5นะคะล่างเด่นไปที่2นะคะมี2 4 2 9 2 5นะคะยังเป็นชุดต่อหวดอยู่เด้อ FC นะคะ
ครับ
ผู้ใดว่า แนวทางหลายรอบโค้งสุดท้ายนะคะปูสิเน้นๆให้คือเก่านะคะ
รอสรุป
คลิปต่องวดนี้ FC อย่าเผลอเด้อครับอย่าพลาดอย่าลืมนะครับ
เพราะว่า ปูว่า เลขหัวตะออกนะคะอย่าเพิ่งให้วงเน้นไว้หลายนะคะเนาะ
เออ
งวดที่แล้วนะคะ
นี่ครับคลิปต่องวดที่เป็นประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะคะเอาให้เบิ่ง
อันตรายนะครับอย่าเผลออย่าลืมนะครับคลิปแรกนะครับคลิปต่องวดนะครับ
เอามานกันไป
งวดที่แล้วก็แตกคลิปต่องวดนะครับ
สูตรสาม
ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็เป็นคลิปต่องวดนะครับ
อันนี้
ปู่ยังมาวงกลมเน้นนะครับ ย้ำว่าเป็นคลิป ต่องวดอยู่นะครับ
หมานบ่ปู่ปู่หมานบ่
สุยรางวัลที่สอง
ฮะ
สุยรางวัลที่สอง
สุยรางวัลที่สองเฮ้ยนึกว่าได้รางวัลที่สองกำลังสิโอ้สนอ เอาพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทาง ฝากตอนกันนะคะ
มาแล้ว
เพื่อมักเพื่อชอบเข้าจังตามบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านเด้อ FC นะคะ เพราะว่าทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะ ปู่ก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะ
ครับ
แนวทางนะคะ ทุกตัวมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดนะคะ อย่าใส่ดุลพินิจในการรับชมนะคะเนาะ
ครับ
จังใดเฮาก็จังมาติดตามกันนะคะยังอีกชุดหนึ่งนะคะ ชุดธรรมดาปู่ยังว่าในเฮ็ดนะคะเนาะ
ครับมื้อนี้เอาสูตรลับสูตรที่สาม
ค่ะเอาสูตรลับไปก่อน
อย่าง
ครับ
ค่ะ เอาค่ะ
สุดท้ายนี้ก็
ต้องขอขอบบุญขอบคุณนะคะปู่นะคะ
ขอกราบ ขอบคุณปู่นะครับ
ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ
ที่แบ่งปันแนวทางเนาะปู่
ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะปู่
อ่ะเริ่มคนจ้ะ
เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่นะคะโคราชมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะเนาะค่ะเพื่อมักเพื่อชอบเข้ากับจังติดตามนะคะบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านนะคะ แนวทางของปู่นะคะ สูตรเลขลับก็ถือว่าเป็นที่น่าติดตามเพราะว่านะคะตั้งแต่ติดตามมาก็คือเขามาตลอดนะคะ FC ก็เลยเป็นที่น่าติดตามนะคะ สูตรธรรมดากับเขานะคะจังใดเข้ากับมารอลุ้นนำกันว่าปู่สีวงกลมให้เป็นตัวใดนะคะกับเขาตัววงเน้นเต็มๆเลยนะคะ FC เนาะเข้ากับอย่าพลาดนะคะ ในการติดตามนะคะของปู่นะคะเนาะ สุดท้ายนี้นะคะฉบากับขอลาพี่น้องแฟนคลับทางช่องไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะ ให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องมีแต่ ความสุขดีสุขหมานนะคะสุขๆมันๆทุกๆงวดเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ